สวัสดี วันนี้ Banna Garage นะครับ ได้มีโอกาสมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆก็มี อยู่อีกเพจหนึ่งนะ เป็น Liqui Moly รังสิตแต่ว่าอันนั้นเราก็จะว่าด้วยเรื่องผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly นะครับ เราเอาไปตัวอื่นไปพูดก็คงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ นะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับ ก็ ถ้าเป็นรถยนต์นะก็จะเป็นพวกเกียร์ manual นะครับแล้วเกียร์ออโต้ก็ใช้อีกอย่างหนึ่งจะเป็นพวก ATF หรือว่าเป็น CVT นะครับ อันนี้เกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual ก็จะใช้พวกนี้ได้นะครับ เบอร์ 80 90 80 90 75 90 แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำมันของ BMW เลยนะครับ อันนี้ซื้อมาจากศูนย์บริการของ BMW เลยนะครับ ไล่ จากด้านซ้ายถูกสุด ไปยันแพงสุดนะครับ ตัวนี้ของคัตตอนนะครับ เกรดตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับรถ กระบะทั่วๆไปนะครับ เกียร์ manual นะครับ เกียร์ธรรมดา manual นะและเกียร์กระปุกที่เรียกกันนะครับ ก็จะเติมได้ นะครับ เติมเฟืองท้ายได้นะครับ ถ้าเป็นรถกระบะนะครับ จะมีข้อยกเว้นอยู่คือของ Isuzu ฮะ ตั้งแต่รุ่น Common Rail ตัวแรกประมาณปี 2000 2000 เท่าไหร่ 2000 ก่อน 2010 อ่ะจะมีตัวหนึ่งนะ รุ่นนั้นผมเคยใช้อยู่ จะเติมเป็นเบอร์ 30 นะครับ ห้ามเอาเบอร์พวกนี้ไปใส่ในเกียร์เด็ดขาดนะครับ จะใส่ได้แค่เฟืองท้ายนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันเกียร์ก็จะเป็นเบอร์ 30 นะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูแบบหนึ่ง แบบปิ้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของเบสโก้นะครับ น้ำมันตัวเดียวกับที่ใช้ในสูตรเลยเป็น 5W30 นะครับ ตัวนี้ใช้ในเกียร์ manual ของ Isuzu นะครับ เฉพาะ Isuzu นะ แวบไปก่อนเราจะมาว่ากันเรื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยก็จะเป็นเบอร์พวกนี้นะครับ สามารถที่จะเติมได้ ในรถ จักรยานยนต์ของ BMW ด้วยนะครับ เติมได้ทั้งเกียร์ทั้งเฟืองท้าย นะครับ ใช้ 1 ลิตรนะครับ ใช้ 1 ลิตรแบ่งเติมได้นะครับ ทั้งเฟืองท้ายทั้งเกียร์ก็ เหลือนิดๆนะครับ เหลือนิดๆมันจะมีปริมาณการเติมมีหลักในการเติมอยู่ก็จะค่อยว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายนะครับ มีจำหน่ายคือรถทั่วๆไปขับ2ล้อนะครับ ขับ2ล้อ รถยนต์นะ รถกระบะนะ ก็จะใช้ตัวนี้ถูกหน่อยนะครับ ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ของพวกขับ4นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันเกรดสังเคราะห์นะครับ Fully Synthetic นะครับ ก็จะอยู่ในเกรดเดียวกัน แต่ตัวนี้จะแพงกว่านะครับ เพราะว่า มันเป็นน้ำมันที่ตีตาของ BMW มา ก็เลยแพง <laughs> ถามผมนะ <laughs> ผมว่ามันก็เกรดมันก็คือกันนะสองตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ในเกรดของสังเคราะห์นะครับ ถามว่าตัวพวกนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะอย่างคน service หรือว่าร้าน service ทั่วๆไปอ่ะผมก็กะว่าคิดว่าเขาคงจะเอาเกรดพวกนี้แหละเติมให้ GS ของคุณเฟืองท้ายนะครับถ้าเป็น LC นะครับก็จะไม่มีแล้วน้ำมันเกียร์เพราะว่าเกียร์กับเครื่องเขาจะอยู่รวมกันนะครับถ้าเป็นพวกว2010พวกคลัตช์แห้ง ตัวปีเก่าคลัตช์แห้ง 2100 1150 1200 oil cool เนี่ยก็จะใช้พวกนี้แหละเติมได้ ขยับขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เติมได้ แต่ตัวนี้ผมว่าน่าใช้เพราะว่ามันไม่แพงมากจนเกินไปนะตัวนี้ประมาณ500 600ประมาณนี้รวมค่าบริการรวมอะไรแล้วก็ ไม่ควรจะเกิน 600-700 บาทนะครับ ก็ใครใช้ GS หรือว่า BM รุ่นไหนอยู่นะครับก็แวะมาได้นะครับในเขตรังสิตก็แวะมาได้ ก็มีเตรียมไว้นะครับให้บริการนะครับหรือจะ อยากได้ของแท้ก็มีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันซื้อไว้ขายเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ให้ลูกค้าเลือก เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นการ service รถตัวนี้ R100S ของผมนี่ทั้งเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเลยยังไม่ได้ทำเลยนะฮะเพราะว่าซื้อมาก็ไม่ได้ขี่ นะครับจอดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคคลิปนี้ว่าด้วยเรื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ของรถกระบะ แล้วก็รถจักรยานยนต์ BMW นะฮะตัวที่เป็นคลัตช์แห้งนะที่มันยังมีแยกส่วนกันอยู่เครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ